สวัสดีค่ะพี่น้องสาวเดือนมาแต่เซเว่นทุกคนค่ะโอ้ฝนตกลิน สุดกับเปียกนิดๆหน่อยๆแล้วทุกคนลินฝนตกลิน ได้นมได้อย่างมาหลายอย่างนะพี่น้องมาจัดของใส่ตู้เย็นก่อน นะคะ เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ก็ได้
โอ้ยเอฟเป็น
เออเฮ็ดเองก็เฮ็ด น้อยๆว่าสิไปไปซื้อมาม่าเพิ่นอยากกินมาม่าทุกคนซื้อได้ไข่มาแพงนึงละ เซอเดือนจ้ะ จัดของเข้าตู้ก่อน ได้นมได้หยังมานมกับเบิดหยังกับเบิดเบิดทุกอย่าง เอาเรือน้อยๆนี่เอาไว้ไว้ให้แม่ได้ลูกนี่ นมเรือน้อยๆแม่สิกินให้เบิดซะ ไปซื้อพ่อใหญ่แล้วก็ นั่นตื่นแล้วไปซื้อยานเราตื่นมาไข่เบิดนะทุกคน ว่าสามเดือนก็ซื้อมาไว้เพื่อฟ้าใสตื่นมาบอกว่า ไข่บ่มีไข่เอาลูกอ่ะ นี่เอาไว้เนี่ย มาม่าเพื่อนทุกคน
คู่นี้นะ
น้ำก็เอาในนี่เด้นี่ในถังน้ำกินนี่เบิดละบ่
เออ
เบิดแล้วเบิดแล้วก็ไปเอาน้ำขวดแม่คนนี้ลูก
เออ
น้ำขวดแม่มาเทใส่ อ่า ได้นี่แหละทุกคนได้แบรนด์ได้นมสาวเดือนนี่แหละครีมเพิ่มก็ว่าไป คนคะนะ อ่า วันนี้ก็ไข่แพงนึงได้ซัมนี่แหละไปโมไซค์ทุกคนค่ะซัมนี่ก็ดีแล้วฝนตกลินนุ้ยน้อยเป็นคนจับไข่นั่งซ้อนท้ายโมไซค์ทุกคนนะ ไข่แพงไงเพื่อนนะ ดีแล้วที่ได้ มาฮอตห้องฮอตหอพี่น้องเลย นะแต่เดือนก็โอ้ยทุลักทุเลไป บ่ค่อยมักนะฝนตกทุกคนค่ะเนาะการเดินทางเขากับ มอไซค์นี่ก็มันยากจักหน่อย ก็ต้องไปแล้วทุกคนก็จำเป็นเนาะไข่เขา ตื่นมาบ่มีอย่างก็ยังได้กินไข่ถือว่าโอเคนะคะทุกคนค่ะ ตื่นมาบ่มีอย่างเขาก็กินไข่กินอย่าง ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ อืม อ่ะอ่ะอ่ะ ถือค่อยๆไปบีบแล้วมันสิเหี้ย นุ้ยน้อยเพิ่นต้มมาม่าเอง ต้มมาม่าเองอ่ะ ผมเพิ่นก็อยากยองๆจักหน่อย <laughs> อยากยองๆจักหน่อย ผมก็ได้ โอ้ยเป็นยังไงนี่คือหยองแม่สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนั่นแม่เบิ้งมัดผมก่อน อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะไปไปแม่สิเบิ้งให้ดอก ไปไป
ไม่
ไปแม่เฮ็ดเองปะค่ะ เอาละไปเอาละแม่เอาเปิดแก๊สให้แม่จะเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเพราะว่าทุกคน เปิดเองแก๊สนะเพราะว่าเฮ็ดเองเออ ได้ยัง
เออทำไม
เก่งแล้วได้แล้วก็เก่งตัว จะทำไมล่ะเก่ง
ไม่เก่งอ่ะ
ก็เก่งไง
ไม่เสร็จ
หามองใบหมอนข้าวต้มเอาวางไว้ในก่อนทุกคน ห้องครัวก็แคบทุกคนค่ะนะห้องครัวแคบเป็นแบบนี้แหละ อันนี้ก็ เป็นแบรนด์สาวเดือนว่าบำรุงสุขภาพจังหน่อย กินข้าวไปแล้วล่ะข้าวต้มนั่นแหละทุกคน สาวเดือนก็ต้มข้าวกินเมื่อเช้านี่ทุกคนค่ะนะ นุ้ยน้อยก็เอาเส้นมันใส่หม้อเลยล่ะลูกมันค่อยสุก ถ้าโตเอาใส่ถ้วยแบบนี้เอาน้ำมาใส่มันบ่ปันไดบ่คักปันได
ใกล้เดือดแล้ว
ไปเดือดแล้วบอก โอ้ทางขยะก็ได้เนาะ
สงบสงบ
ทางขยะ ทางขยะก็จะเต็มอีกแล้ว
เออ
จะเต็มอีกแล้วทางขยงขยะ
สกปรก
อืม
สะอาดมากแม่ สะอาด
เออ บัดนี้นมนี่ก็สิอุ่นซะทุกคนอุ่นกินซะนมเพิ่นหน่อยๆว่าเอาซื้ออันใหม่มาไว้ให้เพิ่นแล้ว
ใกล้เดือดแล้วใกล้ใกล้
เดือนก็สิอุ่นใส่เวฟกินจักหน่อยอุ่นๆจักหน่อย อย่าดื้ออย่าดื้อไปเบิ่งมาม่าเจ้าของพุ่น ไปไปโอ้ยนุ้ยนี่แม่ ไม่ ดื้อคักหลาย ดื้อคักพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนะ
ใกล้เดือดแล้ว
บ่จังใดก็เฮ็ดคือเก่า คนขี้ดื้อคนมึน ดื้อมึน ตามประสาละพี่น้องนะ อืมพันใหญ่ท่านได้ฮู้จะควมดอก วันนี้ก็สิมากวาดห้องก่อนนะ กวาดห้องกวาดห้องก่อนโอ้ย คลิปที่แล้วก็เฮ็ดไปเฮ็ดกับข้าวอันต้มข้าวต้มไปก็ท่านได้กวาดอยู่พี่น้องห้องนั่งเล่นก็ท่านได้เมียนปันใดดอกแต่ว่าไม่ได้หกลายดอกทุกคนนะ ลุยงานตัวบ้านได้แล้วเด้อลูก ไปจัดรองทงรองเท้าเด้อลูกเด้อกินแล้วเด้อ ใจบ่
ว้าวเดือดมาก
ได้ยินบ่ลูกงานนี้ล่ะนะ
อ่า
กินแล้วก็ไปจัดรองเท้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็กวาดหน้าบ้านพร้อมเวียกเพิ่น อ่าไปจัดรองเท้าแล้วก็กวาดหน้าบ้าน งานนุ้ยน้อย
มันสุกแล้ว ว้าวยังไม่สุกยังไม่สุก
ยังบ่สุกใส่เวลาจักหน่อยเด้อให้สุกๆคักๆเด้อลูกเด้อ
สิบนาทีบอก
โดนกว่านั้นตัว
โดนมากเลย
อ่านหั่นปีนมัน ด้านนั้นมันสุกด้านละหั่น หั่นปีนเอา อืม สิให้สิเฮ็ดให้ก็บ่ให้เฮ็ดเฮ็ดเอง เพิ่นอยากโซฝีมือเองทุกคนน้อยๆเอาโซได้ละบ่ลูกอย่าไปผ่อนแก๊สแม่เฮ้ยมันทันได้สุกอยู่ด้านนึงอยู่
เดี๋ยวจะกวางอยู่
เบิ้งเฮ้ย
โอ้ย
เบิ้งแม่พริกให้ เปิดแก๊สมันทันได้สุกด้านนึง เอาใส่ไข่นะไปเอาไข่มา เอาไข่มา อย่าดื้ออย่าดื้อเอาไข่มาอย่าเฮ็ดแบบนั้นเลยเฮ้ย เรียบร้อยแล้วนม นมเสือเดือนเรียบร้อยแล้วเด้ออุ่นเรียบร้อยแล้ว เอาไข่ใส่เลยตีไข่ใส่ ตีไข่ใส่ทุกคน อืม น้อยต้มมาม่า ดึงโทรศัพท์ออก
ถ้าเส้นมันสุกแหละเดี๋ยวจะเอาน้ำออกเพราะว่าหนูจะเห็นมาม่าเกาหลี
อืม ไปเอาไส้ที่นี่ พอแล้ว ได้ปะ ได้แล้วเก่งจังเลยเอาล้างมือให้นี่ ผมก็ได้เนาะลูกเอ้ย
ก็พ่อไม่ยาวแม่จะเฮ็ดให้จังไงอ่ะ
ปัดขึ้นแล้วปะเออ ไปหวีอีกไปไปหวีอีกไป หวีแล้วก็คือเก่ายุ่ง
ไม่อยู่หรอก
ไปหวีอีกลูก อ้าววะนี่ เอาทำแบบคนทำแบบคุณนายสายสมอน เบิ่งไม่เฮ็ดให้เบิ่ง เอาพอแล้วแม่ว่าสุกแล้วไข่พอดีสุกเลย นะคะทุกคนเบิ่งต้มมาม่าเพื่อก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ นะสำนี้ก็พอละไข่นะทุกคนนะ
อุ้ยบ้า จะเอาน้ำออก
เอามามาโอ้ยโอ้ยอย่าเอาน้ำออกพอดี พอดีเอามาใส่เลยไว้สดนะ ไว้สดน้ำอุ่นๆพร้อมแล้วต้มมาม่าไผ่สิบ่มีน้ำ
พอแล้ว
ฮะ
เป็นมาม่าเกาหลี
เออเบิ่งสิเอาน้ำออกตัวนี้ออก
เอา
เอามีค่าเหมือนเดิมเอามาใส่ในนั้นพอดี
เอา
เอาก็พอดีตัวลูก เพื่อสิบ่อยากเอาน้ำหลายเพื่อเป็นมาม่าเกาหลีเอาเทลงเลยไม่เทน้ำออก
อืม
เดี๋ยวได้เอาไข่ออกก่อนเอาไข่ออกเสียดายไข่น่ะนะอยู่ในนี่ เอาไปเทลงหันเทลงนั่น เอาเอาลงอีกจ้ะ เอาพอ พอแล้วบ่ลูกพอแล้วบ่
เย้ พอแล้ว
เอามานี่ เอาเครื่องปรุงใส่ ใส่เครื่องปรุงใส่เร็วๆ
แต่ว่านิดหน่อยนะ
เอาซ้อนนี่ตักออกก็ได้ตัว นี่
อ่ามันง่ายอ่ะ
พอบ่นี่พอบ่เบิ่งก่อน ดูก่อน
เออ
พอบ่
ทำไมน้ำกลายเป็นสีฟ้า
มันมันมันฟ้าน่ะขาวน่ะนะโอ้ย
ขาว
อ้าว พอแล้ว
พอเร็ว
ปรุงทำไมปรุงทำไม ปรุง เอาลงเบิดเลยบ่บ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดเลยอ่ะ
อ๋อเผ็ดหลายเด้อฮ้อนท้องเด้อ
ฮะ
ย่าแม่เลย นี่นี่นี่อ่ะ
เออ
เอาออกอันนี้ฮะ บีบลง
พอแล้ว
เอาคารุนคารุน
ไม่ได้ใส่เบิร์ดหรอก
คารุน
อี รู้เหมือนอ่ะ
เป็นไงหอมบ่ลูก
หอมอ่ะ
หอมมาก
เขาลองให้เข้ากันเหรอ
เออคารุนให้เข้ากันเลยคลุกคลิกคลุกคลิก เอาพอที่นี่ไป เรียบร้อยเลยละเอาซ้อนไปพร้อมเรียบร้อยเลย แม่จะล้างหม้อกระทงกระทะ
เฮ้ยเส้นได้หลายอ่ะ
เออไปไปงงงแงกๆนะ ดิ้นงงงแงกๆ มึนเด้อพี่น้องเด้อมึน เอาบันนี้สะเดือนเอาใส่นี่ก่อนจะไปล้างถ้วย
หวาน
แซ่บบ่ลูก
หวานบ่เผ็ด
โอ้ยหวานบ่ลูกบ่
เออ
เพิ่นว่าบ่เผ็ดแซ่บเพิ่นว่าหวาน
หวาน
มาจัดการ
เผ็ดหน่อย
จัดการเป็นแม่บ้านก็มาเก็บสัมภาระก่อนจังหน่อยเนาะเนาะเฮ็ดนี้ก็ได้ อย่าเอาเสียงขึ้นนะลูก ห้ามเอาเสียงโทรทัศน์ขึ้นเด้ออย่าเพิ่งเบิ่ง ยังไม่เสร็จเลยนะล้างถ้วยก่อน คลิปนี้ก็ได้เก็บเมี่ยนให้น้อยๆ ซื้อมาเผื่อเอื้อยเท่านั้นแหละ เอื้อยเท่านั้นนอนนอนทันตื่นแล้วมัน พักผ่อนกายา ตื่นสาย สาวเดือนกับนุ้ยน้อยตื่นแต่เจ็ดโมงไปทุกคน ตื่นคักตื่นเช้าคักตื่นประจำเลยสองคนแม่ลูกตื่นเช้าแห้ง อ่า ฟ้าใสก็ไป ฟ้าใสก็พยายามไม่แล้วก็ตื่นสาย ตามภาษาล่าเนาะ พักผ่อนไปน้ำ ตื่นมาแต่คือเก่า ตื่นมาก็จักสิเฮ็ดหยัง อ่าก็นอนพักผ่อนก็ดีแล้ว แช่ไว้ก่อนคนกันจะได้พักที่น้อย เสร็จมันจักหน่อย เช็ดก่อนเช็ดก่อน เสร็จแล้วก็ซักผ้าขี้ริ้วกันเด้อพี่น้องนะคะ วันนี้ก็สมุยฝนตกลินพี่น้องเลย ฝนตกลินบรรยากาศแดดบ่มีอีกแล้ว บ่มีแดดทุกคนเมื่อนี้ก็ได้เนาะ เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปในคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องรับชมคลิปเนาะทุกคนค่ะ คลิปนี้กับมาม่าอ่านุ้ยน้อยต้มมาม่าเนาะทุกคนค่ะมาม่า นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ